ตอนนี้ก็ว่างแล้วนะครับ ได้เวลากินแล้ว The Pizza Company ดูซิข้างในมีอะไร ว้าว มีไก่สามชิ้นแล้วก็ พิซซ่าหน้าอะไรเนี่ย พอดีไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้นะครับ ว่าไปก็ น่ากินจังเลย เริ่มที่ไก่กันก่อนเลยนะครับ จับกันเน้นๆ อืม ยังกรอบอยู่เลยเนาะ โคกหน่อย ต่อด้วยพิซซ่า หน้าอะไรก็ไม่รู้ ดูท่าทางน่าอร่อยดีนะครับ แค่นี้ครับ ลูกค้ามาแล้ว ไปดูรถก่อน